นะครับ ไม่ใช่ว่า แพ้
ตรงๆวางลูกกับพื้นอย่างนี้ถูกต้องตามกติกาครับ และโดน กระบี่ครับ จับอย่างนี้เราเรียกว่ากลุ่มมอลหรือเรียกว่าออกลายนะครับ เราเรียกว่าออกลายขึ้นชนตรงๆครับ ดูครับดูผู้ช่วยผู้ตัดสินในเขตประตู โอ้ เตะลูกพร้อมครับ คือนครปฐมเสื้อสีฟ้าคิด
โอ้ยมันวิ่งเร็วจริงๆ โอ้ยผลักได้ด้วยอาจารย์
ได้ครับเราเรียกว่า hand off ครับ
hand off โอ้โห
เรา
โอ้โห โอ้โหเล็กเล็กแต่
เริ่มเล่นแล้วครับตอนนี้ออกแนวมาแล้วครับจ่ายออกลายมากลับมาครับตอนนี้ สถิติการครองลูกนั้นนครปฐมนั้นครอบครองลูกได้ค่อนข้างมากทีเดียวมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเรามาดูกันครับ
โอ้โห
fly half จ่ายฟูลแบ็ก15 ขึ้นมาจ่ายเซนเตอร์13
เอาอีกแล้ว
13 จ่ายปีกขวา 14 ขึ้นชนโดนจับครับยังไม่ถึงโอ้ยนิดเดียวครับรักแล้ว10ครับตามมาช่วย โอ้โหเป็น try ครับ
โอ้ย
ได้